สวัสดีค่ะ ชีวิตติดดิน in Germany วันนี้พามาสวนหลังบ้านอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะพามาเก็บมันฝรั่งค่ะ ที่เคยปลูกไว้นะคะ สำหรับใครที่เคยติดตามกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะทราบว่าครั้งที่แล้วหน่อยเอา มันฝรั่งที่เขางอกนะคะ จากการที่เรารับประทานไม่หมดนะคะ แล้วเอามาปลูกในแปลงเล็กๆนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เขา พร้อมที่จะให้เราเก็บผลผลิตแล้วค่ะ ต้นของเขานั่นก็คือตายไปหมดแล้วนะคะ เหี่ยวเฉาไปหมดแล้ว วันนี้เราจะมาขุดหัวเขากันค่ะ หัวก็จะไม่ใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าหน่อยไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ แค่รดน้ำอย่างเดียวค่ะ นี่นะคะก็คือ รดน้ำอย่างเดียวไม่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็ไม่ได้ดูแลอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ แล้วก็ พันหัวพันนั้นนะคะ เราไม่ได้ซื้อค่ะ ก็คือเอามันฝรั่งที่เราซื้อมารับประทานนั่นเองนะคะ เอามาลงค่ะเพื่อนๆ จะเห็นว่าดินนั้นร่วนซุยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็คือดินที่หน่อยหมักเองนะคะ แล้วก็เป็นของดินปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เก็บไว้แล้วก็มาใช้ แล้วก็อาจจะใส่พวก เอ่อ เปลือกไข่บ้างนิดหน่อยนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ก็จะเห็นแล้วว่าหน่อยหมักดินยังไงนะคะเพื่อนๆ ก็คือใช้เศษพืชผักวัชพืชนะคะ แล้วก็เอาใส่ถังไว้นะคะเพื่อนๆ พวกสัตว์เล็กๆนะคะ จุลินทรีย์เล็กๆ เขาก็จะช่วยย่อยสลายค่ะ เราก็จะได้ดินที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็เป็นดินที่ไม่มีสารเคมีใดๆค่ะ แปลงผักนี้ก็เป็นแปลงเล็กๆเองนะคะ เพราะว่าสวนหลังบ้านนี่เป็นสวนของส่วนรวมค่ะ ไม่ได้เป็นของเรานะคะ ก็เลยไม่กล้าทำอะไรที่มันใหญ่โตเยอะแยะมากมายนะคะ ปลูกแค่พอได้รับประทานค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะยังมีหัวเล็กๆอยู่เลยนะคะเพื่อนๆ หัวใหญ่ก็มีค่ะ แต่หัวที่เล็กๆที่เขายังไม่โตก็มีนะคะ แต่ว่าต้นเขาได้ตายไปหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ จริงๆแล้วหน่อยมาเก็บช้านะคะ เนี่ยปกติก็คือ จะเหลือต้นมันไว้ให้เราถอนบ้างนะคะ แต่นี่คือต้นเขาเหี่ยวเฉาไปหมดแล้ว เหลือแต่หัวอยู่ใต้ดินค่ะ ถือว่าผลผลิตก็โอเคอยู่นะคะ เพราะว่าไม่ได้ลงทุนอะไรเลยค่ะ แค่รดน้ำอย่างเดียวเองนะคะ หัวก็ไม่ได้ซื้อนะคะ แล้วก็ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ค่ะเพื่อนๆ เมื่อก่อนแปลงนี้นะคะ ก็จะใช้ปลูกพวกผักชอยนะคะ แล้วก็ผักคะน้าแคลค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ผลผลิตที่เราได้นะคะ วันนี้ ไม่เยอะไม่น้อยนะคะ ก็หัวงามๆก็พอมีค่ะ สำหรับหัวที่เป็นเขียวๆอย่างนี้รับประทานไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ภาษาเยอรมันเขาจะเรียกว่า giftig นะคะ ก็คืออาจจะมีพิษค่ะ เพราะว่าเขาได้รับแสงนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราปลูกมันฝรั่งเราจะต้องถมดินนะคะ ให้หัวเขาอยู่เฉพาะใต้ดิน ถ้าเขาเจอแสงแล้วเขาก็จะเขียวนะคะเพื่อนๆ ซึ่งจะทำให้มันฝรั่งรับประทานไม่ได้ค่ะ คนเยอรมันนะคะ พอเก็บผลผลิตได้เขาก็จะเก็บไปไว้ในห้องใต้ดินนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันฝรั่งจะได้ไม่เจอแสงค่ะ เพราะถ้าเจอแสงแล้วเขาก็จะเขียวแล้วเขาก็จะงอกเร็วนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นมันฝรั่งนะคะควรจะอยู่ในที่มืดค่ะ เดี๋ยวหัวเขียวๆนะคะ เราก็จะฝังดินไว้เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ให้เขาไว้งอกปีหน้านะคะ อย่างนี้นะคะ เราก็จะทิ้งไว้ที่นี่เลยค่ะ นี่นะคะ ลูกที่เขียวๆ แล้วก็ลูกที่เล็กๆนะคะเพื่อนๆ เอาถมดินไว้เดี๋ยวปีหน้าเขาก็งอกขึ้นมาใหม่ค่ะ ก็กลายเป็น ต้นใหม่ออกผลผลิตใหม่ขึ้นมาให้เรานะคะ นี่ค่ะ แปลงเล็กๆเองนะคะเพื่อนๆ ได้ผลผลิตแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ ทำเล่นๆไปสนุกๆไปแก้เหงานะคะ นี่ค่ะ ถมดินไว้นะคะ แล้วก็ดินตรงนี้หน่อยจะไม่เอาไปใส่คอมโพสต์แล้วค่ะ ก็คือทิ้งในไว้ในแปลงอย่างนี้เลยนะคะ หน้าหนาวก็ไม่เป็นไรช่างมันค่ะ พอใกล้ถึงระยะเวลาการปลูกของปีหน้าแล้วก็ค่อยขุดดินกลับหน้าดินขึ้นมาตากนะคะเพื่อนๆ สำหรับแอปเปิลขี้เหร่ของเรานะคะ วันนี้ก็จะเก็บให้หมดแล้วค่ะ มีไม่กี่ลูกนะคะ ก็เดี๋ยวไปปอกแล้วก็จิ้มพริกเกลือก็รับประทานได้ค่ะเพื่อนๆ จะทิ้งเลยก็เสียดายนะคะ หน่อยเป็นคนที่เสียดายของค่ะ นี่นะคะ แค่เปลือกเขาขี้เหร่แค่นั้นเองนะคะ เขาก็ยังรับประทานได้ค่ะ ลูกไม่สวยนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ปล่อยตามยถากรรมเลยนะคะ เดี๋ยวไปจิ้มน้ำปลาหวานหรือไม่ก็พริกเกลือก็ได้วิตามินแล้วค่ะเพื่อนๆ คราวนี้มาสวนหน้าบ้านกันบ้างนะคะ ก็จะเอาดอกไม้ที่ซื้อมาเมื่อวันก่อนนะคะ ลงดินนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่ในกระถางแล้ว ถ้าเกิดว่าอากาศร้อนวันไหนไม่ได้รดน้ำนะคะ แล้วก็ฝนไม่ตกนะคะเพื่อนๆเขาก็จะเหี่ยวค่ะ เอาลงดินจะดีกว่านะคะ เขารากเขาจะได้เดิน แล้วก็หาอาหารได้ดีนะคะ มีแค่สองกระถางนี่แหละค่ะ ก็จะเอาลงดินเลยค่ะวันนี้ เนื่องจากหน้าบ้านอยู่ติดสนามเด็กเล่นนะคะ แล้วก็สนามฟุตบอลค่ะ ก็จะมีเด็กๆออกมาเล่นกันทุกเย็นเลยนะคะเพื่อนๆทุกบ่ายทุกเย็นค่ะ ก็จะมีสีสันนะคะ ได้ยินเสียงเด็กเสียงสนุกสนานค่ะเพื่อนๆ ที่ตรงทางเดินตรงนี้นะคะ เมื่อตอนที่เป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็จะมีดอกทิวลิปค่ะ สวยงามนะคะ แล้วก็มีดอกหญ้าเล็กๆค่ะเพื่อนๆ ที่เขียวๆอยู่บนพื้นนั่นนะคะ ก็คือต้นดอกหญ้านะคะเพื่อนๆ ก็นี่ค่ะ เอากระถางใหญ่ลงตรงนี้ดีกว่านะคะ เพื่อว่าใครเดินไปเดินมาเขาจะได้เห็นได้ชื่นชมด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ให้เขาอยู่ในพื้นดินดีกว่าค่ะ อยู่ในกระถางเขาก็จะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะ ก็ถมดินก็ใช้ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวอีกกระถางหนึ่งก็จะไปปลูกตรงใกล้ๆกันนั่นเองนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นกิจกรรมอีกหนึ่งวันนะคะ ผ่านพ้นไปอีกหนึ่งวันสำหรับแม่บ้านในต่างแดนวันนี้นะคะเพื่อนๆ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้ากับช่องชีวิตติดดิน in Germany นะคะ ถ้าชอบคลิปก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ